ทุกวันนี้นะคะการทำงานประจำอย่างเดียวอาจจะไม่ตอบโจทย์ค่ะบางคนบอกรายได้ไม่พอจะใช้จ่ายนะคะวันนี้มี Money ก็เลยเอาใจคนอยากมีรายได้เสริมนะคะมี 4 อาชีพเสริมที่น่าสนใจที่ใครๆก็ทำได้มาฝากกันค่ะอาชีพแรกเลยก็คือโซเชียลมีเดียกูรูนั่นเองนะคะเริ่มต้นง่ายๆจากการที่เราเนี่ยชอบใช้โซเชียลมีเดียค่ะเชื่อว่าทุกวันนะคะคุณผู้ชมต้องเข้าไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter หรือแม้แต่ Instagram นะคะเริ่มต้นจากการที่เราเนี่ยสร้างโซเชียลมีเดียของเราขึ้นมาเองก่อนนะคะไม่ว่าจะเป็นข้อมูลที่เราชอบผ่าน Facebook Fanpage หรือว่าทวิตข้อความที่เราสนใจผ่าน Twitter นะคะพอเริ่มมีคนติดปุ๊บนะคะก็อาจจะสามารถย้ายไปเป็นแอดมินให้กับบรรดาเพจขององค์กรหรือว่าบริษัทที่เขากำลังขาดแคลนแต่ว่าเราก็ต้องมีความรู้ในเรื่องของธุรกิจที่เขาทำอยู่รวมถึงหลักการตลาดด้วยนะคะแล้วเราก็ยังสามารถที่จะขยายกิจการต่อมาเป็นบล็อกเกอร์ก็ยังได้ในการรีวิวสินค้าต่างๆเพราะสมัยนี้นะคะบริษัทแบบไหนก็ต้องการคนรีวิวสินค้าที่เป็นคนใช้งานจริงนะคะที่สำคัญบรรดาคนที่เป็นคนทั่วไปก็จะเชื่อบล็อกเกอร์มากกว่าคำโฆษณาของบรรดาบริษัทอีกด้วยละค่ะอาชีพที่ 2 ก็คือคุณครูหรือว่าติวเตอร์นะคะคุณผู้ชมทราบหรือไม่คะว่าถ้าเราเนี่ยมีความสามารถพิเศษหรือมีความชื่นชอบอะไรบางอย่างมากๆนะคะเราก็สามารถที่จะสอนหรือว่าบอกเล่าเรื่องราวเหล่านี้ผ่านเรื่องของการติวเตอร์หรือเป็นคุณครูก็ยังได้นะคะใครถนัดบางอย่างเป็นพิเศษอย่างเช่นการเต้นการแสดงก็สามารถจะเป็นติวเตอร์ได้นะคะง่ายๆก็คือเราชวนคนที่รู้จักนะคะแล้วก็คนที่คุ้นเคยกันมาก่อนว่าเอ๊ะมีใครอยากจะเรียนหรือว่าอยากจะเข้าใจเรื่องที่เราถนัดเป็นพิเศษหรือเปล่าสอนให้นะคะแบบตัวต่อตัวแบบเป็นกลุ่มเล็กๆแล้วค่อยขยายวงกว้างไปนะคะก็สามารถที่จะสร้างรายได้อย่างงามทีเดียวแล้วค่ะ ต่อมาก็เป็นการรับผลิตสินค้า DIY นะคะถ้าคุณผู้ชมเป็นคนหนึ่งที่ชอบ mix and match ชอบซ่อมแซมหรือว่าบางอย่างที่อาจจะดูเป็นของที่ไม่น่ามีราคาแต่เราทำให้ดูมีคุณค่าขึ้นมาได้คุณเองน่าจะเป็นคนที่ผลิตสินค้า DIY ได้อย่างดีทีเดียวค่ะลองนำสินค้าเหล่านั้นนะคะแล้วก็ไอเดียของคุณไปเสนอขายนะคะรับรองว่าได้กำไรแล้วก็มีความสุขกับการทำในสิ่งที่รักอีกด้วยสุดท้ายก็คือช่างภาพอิสระนะคะเดี๋ยวนี้เนี่ยสมาร์ทโฟนเนี่ยมีกล้องถ่ายรูปหลายคนก็เลยชอบถ่ายรูปมากขึ้นนะคะไม่ว่าจะถ่ายจากสมาร์ทโฟนหรือจากกล้องที่เราซื้อมานะคะทราบหรือไม่ว่าทำเงินได้จากภาพเหล่านั้นด้วยนะคะโดยไปโพสต์ขายในเว็บไซต์ Shutterstock ถ้าคุณสามารถถ่ายภาพได้มุมดีๆเก๋ๆนะคะแล้วก็ไอเดียโดนๆแน่นอนว่าจะมีคนซื้อรูปภาพของคุณอย่างแน่นอนนี่ก็คือ4อาชีพในการสร้างรายได้เสริมที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ